รู้ไหมครับ เพียงแค่เราเข้าใจแกนหลักของการทำการตลาดออนไลน์แล้วเนี่ย คุณจะสามารถต่อยอดเพิ่มยอดขายให้กับตัวธุรกิจของคุณได้อีกมากเลยครับ ในแกนหลักของการตลาดออนไลน์เนี่ยเราจะเริ่มตั้งแต่กลุ่มเป้าหมายก่อนเป็นอันดับแรก เพราะว่ากลุ่มเป้าหมายเป็นตัวตั้งต้นที่ดีที่สุดครับในการทำการตลาดของคุณ ถ้ากลุ่มเป้าหมายของคุณชัด ทุกสิ่งทุกอย่างจะชัด คุณจำเป็นจะต้องรู้ให้ได้ว่ากลุ่มเป้าหมายไหน คือกลุ่มที่ทำเงินให้กับตัวธุรกิจของคุณมากที่สุด และกลุ่มนั้นเขาสามารถซื้อสินค้าหรือว่าต้องการสินค้าของคุณมากๆ ถ้าเกิดเสนอสินค้าและบริการไปปุ๊บเนี่ยเขาสามารถจะซื้อสินค้าของคุณได้ทันทีเลย ต่อให้สินค้านั้นจะราคาแพง แต่มันเป็นสิ่งที่แก้ปัญหาให้เขาได้ ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับกลุ่มเป้าหมายนี้ครับ แล้วในการทำการประชาสัมพันธ์ให้กับกลุ่มเป้าหมายได้รู้นะครับ ในเมื่อก่อนเรายังไม่มีโซเชียลมีเดียเน็ตเวิร์กสิ่งที่พ่อค้าแม่ค้าทำคือการตะโกน ถ้าขายอะไรอยู่ พ่อค้าแม่ค้าก็จะใช้วิธีการตะโกนให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาดู ถ้าขายผักก็จะตะโกนว่าผักสดๆ มาดูได้เลยนะครับ อาจจะไม่ได้ตะโกนอย่างนี้นะ หรือว่าถ้าเกิดขายหมูขายไก่ ก็จะตะโกนบอกว่าเรากำลังขายอะไรอยู่แล้วมันดียังไง อันนี้คือวิธีการตลาดของพ่อค้าแม่ค้าในสมัยก่อน แต่ถ้ามีโซเชียลมีเดียเน็ตเวิร์กเข้ามา สิ่งที่มันง่ายและมันไว คือเราเปลี่ยนที่ตะโกน จากที่เคยตะโกนบนออฟไลน์ เปลี่ยนมาเป็นตะโกนบนออนไลน์ วิธีการตะโกนก็ไม่ยากเลยนะครับ เราใช้วิธีการสร้างเนื้อหาสร้างคอนเทนต์ออกมา แล้วแจกจ่ายไปยังแพลตฟอร์มต่างๆ ที่กลุ่มเป้าหมายของเราอยู่ อย่างเช่น การใช้ Facebook Ad ยิงโฆษณาไปหากลุ่มเป้าหมาย การทำ SEO SEM หรือการทำ Google Display Network Influencer Marketing หรือว่าเราจะสร้างรีวิวที่น่าสนใจมานำเสนอให้กลุ่มเป้าหมายเรา ส่วนการจะนำเสนอในช่องทางไหนนั้น ขึ้นอยู่กับว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยเขาเล่นอะไรแค่นั้นเองครับ หลังจากที่เราได้ลูกค้ามาเรียบร้อย จากการที่เราประชาสัมพันธ์ เราโปรโมท เรายิงโฆษณาไปหาเขาแล้ว หากเขาซื้อหรือเขาสนใจสินค้าหรือบริการของเราแล้ว เราจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องเก็บรายชื่อลูกค้ามาเป็นสินทรัพย์ของเราครับ หมายถึงอะไรครับ หมายถึงเราสามารถเพิ่มมูลค่าจากสิ่งสิ่งนี้ได้ อย่างเช่นรายชื่อลูกค้าเราสามารถต่อยอดเขาได้ด้วยการเสนอขายลดแลกแจกแถม เสนอการทดลองใช้ หรือว่ามีการนำเสนออะไรที่น่าสนใจโดยที่ไม่ต้องลดแลกแจกแถมก็ได้เหมือนกัน แล้วหลังจากนั้นครับ หลังจากที่เราได้ทำการเสนอแล้ว สิ่งที่ต้องทำก็คือเรื่องของการปิดการขาย แล้วก็เพิ่มยอดขายจากสินทรัพย์ที่เรามีอยู่ หรือว่ารายชื่อผู้ติดตามเรา เห็นไหมครับ ถ้าเราเข้าใจแกนหลักของการตลาดออนไลน์แล้วเนี่ย เราจะสามารถประยุกต์ใช้อะไรได้อีกมากมายเลย หวังว่าเพื่อนๆ คงได้ประโยชน์จากคลิปนี้ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ